วันนี้ผมมาถ่ายรีวิวรถคันนี้เลยนะครับ เป็นรถเข้าใหม่ที่ทางร้านเขาเพิ่งนำมาเมื่อวาน แล้ววันนี้มาตากแดดกันแล้วนะครับ ให้ดูสีของรถนะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวด้านในนะ เพราะว่าตอนนี้แดดร้อนมากๆนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ เราลองมา test รถนะครับ ลองรถเข้าใหม่กันเลยนะ คันนี้เป็น City นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ก็ปีอยู่ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็ยางปี ยี่สิบสาม ด้วยนะครับ แต่ว่า ด้วยมาตรฐานของร้าน มาริโอ้มอเตอร์ นะครับ เดี๋ยวยางเปลี่ยนเป็นปี ยี่สิบหก ให้ ผมลองดูนะครับ อันนี้ลอง test เรื่องของพวงมาลัยแล้วก็เครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่ามันสั่นอะไรหรือเปล่านะ แล้วก็ช่วงล่างเป็นยังไง พูดเลยนะว่าเมื่อกี้ที่ลองลองมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก่อนหน้านี้นะ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวข้างในนะครับ ว่าคันนี้เป็นตัวยังไงแบบไหนนะครับ ก็คือมันเป็น City แหละนะครับ ตัวใหม่ๆหน่อยนะโฉมใหม่สีดำเอ่อปกติคนก็ตามหาแฮชแบ็กใช่ไหมตัวนี้มันจะเป็นสีดาน เดี๋ยวให้น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปรีวิวเองนะครับ เดี๋ยวน้องจะถ่ายรูปนะอ่ะมา ผมพาไปรีวิวให้ นะครับอ่ะลองดูครับด้านในตรงนี้เห็นไหมมันจะเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ยู เอส บี iPod Bluetooth Audio โทรศัพท์แอปพลิเคชัน ใครที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะครับ ลองดูไปด้วยกันนะ Power Outlet สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ Max นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สองตัว แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆ จะเป็นคล้ายๆเหมือนกับว่าดิจิตอลกันหมดแล้วนะครับ หน้าจอ ผมจะพาไปดูนะครับ เบาะเบอร์อะไรพวกนี้นะครับ ดูดีคันนี้ วิ่งมาน้อยมากนะครับ แผงประตูนะครับ เท่าที่ลองดูไม่มีปัญหาอะไรนะครับ รถมาสภาพประมาณนี้ ถือว่าเป็นสภาพที่ใหม่นะ ขนาดยังไม่ได้ล้างนะเนี่ย ก็ น้องออมนะครับ ผู้หญิงผมฟ้านะ มาถ่าย เออเขียวละ ยางตัวนี้เป็น Maxxis นะเพื่อนๆนะ ยางเป็น Maxxis นะครับ ล้อ Honda ตรงรุ่นเลย ปี สองพันยี่สิบสาม นะ เออ คันนี้สวยนะ เดี๋ยวดูด้านหลังให้แป๊บนึง อ่ะด้านหลังให้ ตัวนี้มันจะเป็น VTEC Turbo ด้วยนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo แหละ เครื่องยนต์เล็กนะครับ เหมาะสำหรับการแบบขับไปใช้ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย ว่าน่าจะโอเค อ่ะ กระจกอะไรพวกนี้คือไม่มีแตกเลยนะ เท่าที่ลองดูมานะครับ แต่ถ้าล้างมันจะเห็นมากกว่านี้นะ สี รอยชนแทบไม่มีนะครับ อันนี้รถเข้าใหม่นะ ผมให้เธอให้ดูนะครับ เพิ่มเติมน่าจะมีการแต่งมาเพิ่มนะครับ พวกสเกิร์ตรอบคันนะครับ อันนี้เห็นไหม นี่จะเป็นชุดแต่งเพิ่มนะครับ ตัวนี้นะ แต่งเพื่อความสวยงาม ด้านหลังมีเซ็นเซอร์สองจุดนะครับ ไฟก็จะเป็นเอกลักษณ์นิดนึง เป็นไฟแบบคล้ายๆ แอล อี ดี นะ จะสวยเลยแหละ กล้องมองหลังมีตัวหนึ่ง นี่ครับ กล้องมองหลัง แล้วก็ด้านหลังนะครับ ลองดูได้นะ คือตัวนี้มันจะให้สเปคยางที่แบบค่อนข้างเล็กนะ เพราะว่า เพื่อจะได้ล้อกับรถอีโคคาร์นะครับ เห็นไหมยางสเปค เล็กๆนะครับ วิ่งมันก็จะวิ่งไม่นานมากนะ ซีลยังเป็นไข่ไก่อยู่เลยเห็นไหม นะครับ อันนี้คือซีลจากโรงงานมันจะเป็นสีนี้ โอเค ด้านในสวยนะเออด้านในสวยไม่โทรมนะล้างนิดนึงขัดแว็กนิดนึงก็จะดูสวยงามแล้วนี่ครับโฉมหน้า สวยเลยอะนะใครสนใจ City อยู่เรียนเชิญครับ ขัดสีฉวีวรรณหน่อยนะผมว่าเจ๋งเลยอะเฮ้ยจริงๆอะรู้ป่ะไอตัวเนี้ยมันมันมองเหมือนอะไรรู้ป่ะ Accord ขนาดย่อม เออ คล้ายๆ Accord ขนาดย่อมเหมือนกันนะเพื่อนๆนะก็ถ้าเกิดว่ามีใครมองหาอยู่นะครับขนาดเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยแล้วปีใหม่ๆเลขไมล์น้อยๆเนี่ยผมก็น่าจะขอเรียนเชิญตัวนี้เลยใครอยู่ละแวกลำลูกกาติดเส้นนิมิตใหม่จังหวัดปทุมธานีนะครับเรียนเชิญเข้ามาได้เลยนะร้านอยู่ติดเส้นนิมิตใหม่นะครับก็อยู่ใกล้ๆกับเซเว่นลองมาดูรถลองมาทดลองขับนะครับหลังจากที่ผมลองขับมานะครับก็รู้สึกโอเคนะสำหรับรถเดิมๆนะรู้สึกโอเคอ่ะเพื่อนๆครับก็ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่าเป็นรถเข้าใหม่เดี๋ยวเราต้องเอาไปตรวจเช็คนะครับแล้วก็เอาไปเติมน้ำมันเอาไปขัดสีเอาไปทำช่วงล่างนะครับแล้วก็เอาไปพ่นกันสนิมนะครับผ่านขั้นตอนหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้จะปรับพร้อมขายเดี๋ยวผมมารีวิวอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับราคาเจอกันใหม่ครับ